ไม่ได้เลย
แต่ว่าช่วงนี้ค่ะการให้ความปลอดภัยก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางสภ.หาดใหญ่ค่ะเขามีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงประเพณีลอยกระทงประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสั่งเฝ้าระวังการใช้พลุประทัดแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะจะมีโทษทางกฎหมายค่ะ กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่ค่ะพร้อมด้วยกำลังทหารตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวสมาชิกกองรักษาอาสาดินแดนอำเภอหาดใหญ่เทเซชุดเทศกิจวิทยุเครื่องแดนและก็ฝ่ายได้เกี่ยวข้องค่ะได้ร่วมกำลังพลจำนวนอำเภอนะหนึ่งร้อยสามสิบนายบูรณาการกำลังปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะห่วงระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะทางวัดทางเพณีก็เพื่อจะสร้างความมั่นใจรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยมีพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเป็นประธานในพิธีแล้วก็มีพันตำรวจเอกภูมิบันทิพย์ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่กล่าวรายงานค่ะ
ครับ การปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห่วงนี้นะครับได้มีการมุ่งเน้นติดตามจับกุมบุคคลตามหมายจับและก็การปราบปรามยาเสพติดอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดนะครับซึ่งเป็นปัจจัยต้นเหตุของอาชญากรรมน้องเต้าหนุ่ย
อืม
ร่วมทางให้ระดมทรัพยกำลังเพื่อป้องปรามสกัดการเหตุร้ายหรือว่าเหตุรุนแรงต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐจึงต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดครับในการระวังป้องกันเมืองในพื้นที่จุดเสี่ยงนะครับซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุยังคงสร้างสถานการณ์เชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ในอย่างต่อเนื่องและในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็เลยจะต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างรัดกุมเช่นเดียวกันนะครับโดยทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้สั่งเน้นย้ำครับการดูแลรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวซึ่งจะต้องมีการตรึงกำลังในจุดที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากรวมถึงจะต้องมีการทำหน้าที่อำนวยความสะดวกการสัญจรในช่วงเทศกาลด้วยครับนอกจากนี้ยังเน้นย้ำการใช้พลุดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟที่จะใช้นะครับไอ้จ่ายได้เฉพาะหน่วยงานที่ได้มีการรับอนุญาตแล้วเท่านั้นส่วนการยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องมีการเฝ้าระวังนะเจ้าหนุ่ยเนื่องจากการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับเพราะว่าการยิงขึ้นไปแล้วเนี่ยลูกกระสุนก็ไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ลงมาใช่ไหม
ลงมาเนี่ยแหละ ซึ่งมาสร้างความเดือดร้อนความเสียหายให้กับคนอื่นนะครับโดยหากพบเนี่ยและการพิสูจน์ทราบได้บุคคลนั้นก็จะต้องได้รับโทษทางกฎหมายนั่นเองครับไปฟังเสียงกันเลยครับ
ของอำเภอหาดใหญ่เองนั้นทุกท่านก็ทราบนะครับเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและเป็นจุดหมายปลายทางของทุกๆท่านที่จะเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการระดมนะครับกวาดล้างทั้งก่อนเทศกาลในขณะเทศกาลเราก็ต้องมีความเข้มแข็งในเรื่องของความปลอดภัยและหลังเทศกาลเราก็ต้องระวังป้องกันอยู่อีกตลอดเวลาครับ นโยบายหลักนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าในเรื่องของการยิงปืนขึ้นไปกระสุนมันไม่ได้ไปมันไม่ได้หายไปในอากาศครับมันต้องตกลงมาแล้วท่านก็ได้รับข้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงด้วยซ้ำนะครับถ้าเราพิสูจน์ทราบได้เพราะฉะนั้นก็ขอรณรงค์นะครับในเรื่องของการยิงอาวุธปืนในช่วงเทศกาลนะครับก็ขออย่าให้มีครับ